ไป พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าให้ใจมันวอกแวก เรามันเคยเป็นวอกเป็นลิงมาแล้ว นับชาติไม่ถ้วน เมื่อมาได้เกิดเป็นคนแล้วก็อย่าให้มันมี อย่าเอานิสัยลิงนั้นติดมา ให้เอาทิ้งเสีย ใจที่กลับกรอกหลอกหลอนเนี่ย ก็ต้องฝึกตนให้เป็นคนมีความสัตย์ความจริงอยู่ในใจ นี่เราได้เกิดเป็นคนมาแล้ว เราต้องยึดเอาความสัตย์นั้นนะ มาไว้เป็นเพื่อนกับชีวิตของตน คนใดถ้าไม่เคารพต่อความสัตย์แล้ว ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ศึกษาเล่าเรียนก็ไม่สำเร็จ ภาวนาสมาธิก็ไม่สำเร็จ รักษาศีลก็ไม่บริสุทธิ์ได้ ทิ้งความสัตย์ซะอย่างเดียวแล้ว ไม่ไหวเลย ในการปฏิบัติสมถะภาวนาก็เหมือนกันนะ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา ก็ต้องนั่ง อย่างนี้นะ เว้นเสียแต่มันเจ็บป่วย ไม่สามารถที่จะนั่งได้ หรือว่ามันดังนั่งได้ชั่วระยะหนึ่งก็เอา อย่างนี้ตั้งใจลงไว้ นี่ เรากำหนดกันว่าสามทุ่ม ให้ปิดไฟ แล้ว ทำความเพียรทางจิตใจ แต่สังเกตดูบาง กุฏิบางหลังเนี่ยยังจุดไฟอยู่ ไม่เปิดไฟฟ้าก็จุดไฟเทียน เลยสามทุ่มไปถึงสี่ทุ่มนู่น อันนี้มัน ละเสียซึ่งความสัตย์ มันก็ ก้าวหน้าไปไม่ได้เลย การปฏิบัติทางจิตใจ ก็ตั้งแต่ย่ำค่ำไปจนถึงสามทุ่มนี่ จะทำธุระอะไร ก็ทำลงไป แต่ว่าต้องทำธุระในการ ดูหนังสือบ้าง ท่องเบาๆบ้าง เท่านั้นจะทำอย่างอื่นไม่ได้เช่นถักตีนบาตรนี่ไม่ได้ ไม่ใช่ธุระที่จะไปทำ ถ้าหากว่ามีกิจที่จะท่องบนหรือจะดูหนังสืออย่างนั้น เราก็ทำไปตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึง สามทุ่ม เมื่อถึงสามทุ่มเราก็ปิดไฟ ทำความเพียรทางจิตใจนี่ มันพอดีพอดีแล้วนี่นะ เอาทำความเพียรอยู่ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็สี่ทุ่มก็จำวัด พอตีสองก็ตื่น ขึ้นทำความเพียร พอตีสามครึ่ง ก็เตรียมตัวมาศาลา พร้อมเพียงกัน ทำวัดสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนารวมหมู่ กัน ไปจนสว่างอย่างนี้ มันก็ นับว่าเป็นอุบายวิธี ที่ดีอยู่แล้วนะ ไม่ควรที่จะไปให้พลาดจากข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้ เพราะมันเป็นการฝึกใจไม่ให้มัน ละหลวม ถ้าหากว่าไม่ได้ทำความเพียร ติดต่อกันไปอยู่อย่างนี้ ใจมันอาจจะเลื่อนลอยไปในที่อื่นนู่น มันสงบลงไม่ได้ เพราะสำหรับผู้ ฝึกใหม่ผู้ที่ยังพึ่งตนเองไม่ได้นะ มันก็ต้องได้พึ่งหมู่ ต้องฝึกรวมหมู่ไปก่อน ความหมายมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้สำหรับผู้ที่ สามารถพึ่งตนเองได้แล้วอย่างนี้ แม้จะทำความเพียรด้วยตนเองมันก็เป็นไปได้ แต่ผู้ที่คิดว่าพึ่งตัวเองได้ มันก็ต้องเผื่อหมู่แบบนี้นะ ก็ต้องมานำหมู่เข้าไป อ่า มันก็ต้องอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นพวก เพราะนั้นทำอะไรก็ต้องเพื่อ ต้องเผื่อคนหมู่มาก เป็นอย่างนั้นต้องให้คิด ไม่ใช่ว่าเราอยู่คนเดียวอ่ะ เราอยู่ด้วยกันหมู่มากนั่นเนี่ยต้องคิดไว้ให้ดีเรื่องนี้นะ ทำอะไรอย่าไปคิดเอาแต่ตัวคนเดียว เราต้องคิดเผื่อหมู่เผื่อคณะ เป็นอย่างนั้น อันนี้นะว่าเป็น ความสามัคคีของคนหมู่มาก ซึ่งพระศาสดา ได้ทรงสรรเสริญเยินยอไว้ ใน พุทธภาษิตนั่นทรงแสดงถึง อานิสงส์แห่งความพร้อมเพรียงสามัคคีกันหมู่นี้ หลายแห่ง ที่พระองค์เจ้าทรงตรัสไว้ ความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ละความชั่วทำความดี อะไรหมู่นี้นะก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนานี้ ก็นับว่าเป็นความจริง อันบุคคลผู้ที่ มีอินทรีย์บารมียังอ่อนอยู่นี่นะ เราจะมาทำความเพียรโดยลำพังตนเองให้มันก้าวไปได้นี่ ไม่มีทางหรอกขอให้เข้าใจกันแล้วกัน แม้เป็นนักบวชเนี่ย กับหมู่นั้นอย่างที่เห็นเห็นกันมา บวชมาแล้ว หนีเตลิดเปิดเปิงไปไม่อยู่ในสำนักอุปัชฌาย์อาจารย์ เที่ยวไปตามอำเภอใจอย่างนี้ ทั้งที่ตนไม่มีความรู้รอบตัวอะไรเลย ยังไม่ได้บรรเทากิเลสให้น้อยเบาบางเลย เอาผ้าเหลืองหุ้มตัวแล้วก็เที่ยวเปะปะไป อวดว่าตนได้บวชแล้ว นำมีซ้ำพยังนุ่งห่มผ้าสีกลักเข้าไป พายบาตรแบกกลดแต่จะในโทโก้เก๋หลาย ชาวบ้านเห็นเข้าในหูพระธุดงค์รู้นะ อ่า อย่างนี้แหละ เราอยากไปอวดชาวบ้านเขา บวชมาไม่กี่พรรษา อย่างนี้นะมันเสื่อม เพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจไว้ การที่เราพักพร้อมสามัคคีกัน พร้อมกันทำความเพียร อยู่อย่างนี้นะ แล้วที่อยู่ที่อาศัยก็นับว่าพอได้อาศัย ก็ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยนักแล้วก็ไม่ใช่ฝืดเคืองนักพอดีพอดี อย่างนี้แล้วก็นับว่ามันเป็นโอกาสอันดี ที่เราจะได้ประกอบความภาคเพียร พยายามละอาสวะกิเลส อันหมักหมมอยู่ในจิตใจนี่นะให้เบาบางออกไป การทำความเพียรนี่เราก็ต้องรู้จักกำลังของตัวเอง รู้จักกำลังของกิเลส ว่าถ้าตนเองกิเลสมันหนักมันยังหยาบอยู่ มันมีกำลังกล้าอยู่เนี่ย การทำความเพียรมันก็ต้องเข้มงวดเข้าไป อ่ามันต้องให้รู้จักอย่างนั้น เราทำความเพียรขนาดนี้กิเลสมันไม่เบาบางลงเลยอย่างนี้นะ ก็ทำให้มันหนักเข้าไปกว่านั้น อ่า อย่างนี้แหละไม่อย่างนั้นมันก็ ทำให้กิเลสเหล่านั้นอ่อนกำลังลงไม่ได้ ถ้ากำลัง ความเพียรหรือกำลังสติปัญญามันพอพอเท่าเท่ากับกำลังกิเลสอย่างนี้นะ มันจะไป กำจัดกิเลสให้เบาบางลงได้อย่างไรล่ะ เพราะกำลังมันเท่ากันอ่ะ นั่น ต้องให้คิดต้องสังเกตดูตัวเองอย่างนั้น เมื่อรู้ว่า กำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญา ยังอ่อนอยู่ อย่างนี้ มันยังสู้อำนาจกิเลสไม่ได้ เราก็พยายามทำความเพียรเข้าไป ฝึกสติให้มันแก่กล้าเข้าไป การฝึกสติก็หมายความว่า เราเดินไปก็มีสติกำหนดรู้ตัวว่าตัวเดินไปอยู่ รู้กายรู้ใจอยู่ไม่ไปรู้เรื่องอื่น พยายามระลึกเข้ามาดูกายดูใจอยู่อย่างนั้น นี่การฝึกสติ ให้มันมาอยู่กับตัวนะ อันสตินั้นมีอยู่ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่ามันระลึกไปทางอื่นนู้นมากกว่า ที่จะระลึกเข้ามาหากายหาจิตนี้ เมื่อเราลงมือปฏิบัติ ลงไปแล้วอย่างนี้เราจะต้องพยายามระลึกเข้ามาหากายหาจิตนี่ ให้มากกว่าที่เราจะระลึกไปภายนอกนู่น นี่คำว่าปฏิบัติเข้มงวดเข้าไป มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น สัมปชัญญะก็มาทำความรู้กายรู้จิตตัวเองอยู่นี่ รู้กายเห็นกายมันจะแตกจะดับอยู่ ถึงมันไม่แตกไม่ดับในขณะนี้ต่อไปมันก็แตกก็ดับ ต่อไปมันก็แปรปรวนไป ไม่ใช่มันจะไปเป็นหนุ่ม เป็นสาว อยู่อย่างนี้ตลอดไป ก็ต้อง ดำริตรีตอง พิจารณาให้มันรู้ให้มันเห็น ความเป็นไปของอัตภาพร่างกาย อยู่อย่างนี้ เมื่อมันเห็นอยู่อย่างนี้ กิเลสที่มันจะ คุกคามจิตใจให้เลื่อนลอยไปนั่นมันมันก็ อ่อนกำลังลง ก็เพราะว่าใจมันเห็นมันเห็นร่างกายนี่ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนั้นมันก็เบื่อนี่ มันก็เบื่อก็นาย พอมันเบื่อหน่ายลงไปมันก็คลายความกำหนัดยินดี ออกไป มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่ากลัวว่า จะให้จิตอันนี้นะมันเบื่อมันหน่ายเนี่ย มันก็ต้องทำความเพียรเพ่งพินิจ เอาจริงจังเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่า เพียงเพ่งพิจารณานิดหน่อยแล้วมันจะเบื่อจะหน่ายนี่ ไม่แล้ว ต้องเอาจริงๆต้องนอนพอประมาณนี่ เอาเวลาลุกขึ้นทำความเพียรมากกว่าการหลับนอน นี่ต้องตั้งใจลงอย่างนั้นจริงๆนะมันจึงค่อย จะเห็นโทษ ของกิเลสตัณหา และเบื่อหน่ายในอัตภาพร่างกายอันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเนี่ย มันไม่มีอะไรนะ มันไม่มีอะไรที่ว่า เป็นเรื่องที่จะให้เราดำเนินไปไม่ได้การปฏิบัตินี่นะ มันอยู่ที่ความขยันหมั่นเพียร ความเอาใจจดจ่ออันนี้แหละสำคัญนะ ไม่มีอะไรพิเศษ ซึ่งว่าจะไปอยู่ลี้ลับซับซ้อน ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างนี้ไม่มี เรามองเห็นได้อยู่นะ แต่เพราะว่าใจนี่สิมันไม่ยอมเบื่อหน่าย ความไม่เที่ยงของร่างกายนี่ใครๆก็ยอมรู้จักทางนั้นแหละ ก็มันแปรปรวนมัน หวั่นไหวไปมา ปรากฏชัดๆอยู่ทุกคนเลยอ่ะ แต่จิตนี่สิมันไม่ยอมเบื่อหน่าย ร่างกายอันนี้นะ เนี่ยปัญหาที่สำคัญนะ ดังนั้นเราจึงต้องพยายามนะ พยายามทำอย่างไร จิตนี่มันถึงจะเบื่อหน่ายต่อความเป็นอยู่ของร่างกายอันนี้อย่างนี้ พระบางท่านบางองค์ท่านก็ ทรมานตนเอาจน ให้มันเห็นทุกข์เท่าภูเขาเรากอนี่ อย่างนั้น เมื่อมันเห็นทุกข์ขึ้นมาอย่างรุนแรงเช่นนั้น มันก็จึงมาเพ่งดูแล้วเห็นร่างกายนี่ มันแปรปรวนไป กระทบกระทั่งกับจิตนี่ อยู่ตลอดเวลาไปอยู่นี่ มันจะได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายในทุกข์ อันมีอยู่ในร่างกายนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีอะไรที่เราจะมาพูดกัน ให้พิเศษ อะไรหมู่นี้ไม่มี เพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลาย ส่วนมาก อย่างที่ในธรรมวัดเช้านะนะ บหุลาปวัตติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังหมู่นี้ นี่แหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรง แสดงธรรมแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ส่วนมาก ก็ยกขันธ์ห้านี่แหละขึ้น แสดงตักเตือนให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้มีสติสัมปชัญญะ ระลึกเข้ามาดูขันธ์ทั้งห้าอันนี้ มาสำรวมจิตใจของตนให้ตั้งมั่นลงไป แล้วก็เพ่งพิจารณา ให้เห็นความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายอันนี้ ด้วยปัญญาของตัวเอง ให้ได้เพ่งพิจารณาดูขันธ์ห้านี้ ให้เห็นว่ามันเป็นทุกข์มันทนได้ยากทนลำบาก ทนอยู่ไม่ได้แปรปรวนไปอยู่อย่างนั้น ลักษณะอาการที่มันแปรปรวนไปอยู่อย่างนั้นน่ะนั่นแหละคือทุกข์ คือความทุกข์ของร่างกาย นี่ทรงแนะนำเพื่อจะให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้เห็นทุกข์ในร่างกายอย่างนี้ บัดนี้เราได้พิจารณาเห็นทุกข์ในร่างกายอันนี้หรือไม่เนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคน จะต้องพิจารณาตัวเองดู ว่ามันมันยังเห็นบ้างไหมเห็นทุกข์นี่ นั่นนะทุกข์กายอ่ะ แล้วก็ทรงสอน ให้พุทธบริษัททั้งหลายพิจารณาลงไป สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ของใคร ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดทั้งนั้นเลย อย่างนี้นะเคยคิดไหม เคยเพ่งพิจารณา เห็นอนัตตาแจ่มแจ้งในใจไหม อันโมนี้นะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้อง เพ่งทวนกระแสจิตเข้ามาหา กายหาใจตัวเอง แล้วก็มาตั้งปัญหาถามตัวเองเข้าไป เห็นหรือยังล่ะ ลักษณะอาการของขันธ์ห้า มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่จิตนี่มันจะว่ายังไงอ่ะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องลี้ลับอะไรนะ มันมีประจักษ์พยานอยู่จริงๆนี่นะ เออนามธรรมนั่นเป็นธรรมที่ไม่มีรูป ร่างก็จริงอยู่หรอก แต่เราก็รู้ได้ด้วยสัมผัส กายกับจิตสัมผัสกันเข้าอย่างนี้นะ มันก็เกิดความรู้สึกขึ้นมา เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง นี่ท่านก็เรียกว่าเวทนา เวทนาคำนี้นะแปลว่าจิตเสวยอารมณ์ ไม่ใช่เป็นเรื่องลี้ลับอะไร นั่นแหละ จิตเสวยอารมณ์ที่ที่มันสัมผัสกับร่างกายนั่นน่ะ เมื่อร่างกายนี้แปรปรวน จิตมันก็เสวยอารมณ์อันแปรปรวนหวั่นไหวไปมา เนี่ยท่านก็บัญญัติว่าทุกขเวทนา เพราะว่ามันเหลือทนนะ ทนอยู่นิ่งๆไม่ไหวจิตใจนี่นะ เมื่อร่างกายนี่มันแปรปรวนกระทบกระทั่งแล้ว จิตนี้ก็หวั่นไหวไปมานี่ ในที่สุด มันก็เลยเป็นทุกข์ทั้งทางกายและทางจิตใจ เป็นอย่างนั้น นี่อันเรื่องลักษณะอาการในความทุกข์นะ มันก็ปรากฏอยู่อย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่ามันลี้ลับ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เลยไม่ใช่ ถ้าเราควบคุมจิตใจให้ตั้งอยู่ภายใน ได้แล้วอย่างนี้มันเห็นทุกข์โต้งๆอยู่เลยอ่ะ อย่างนี้แหละ เว้นเสียแต่บุคคลผู้ที่มีใจเลื่อนลอย ใจไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในแล้ว มันก็ไม่เห็นแหละไม่เห็นทุกข์ เป็นอย่างนั้น ทุกข์ อย่างเช่นว่า เจ็บปวดทุกขเวทนาได้มาแล้วก็ ส่งใจออกไปพร้อมกับร้องครวญคราง เข้าไปอย่างนี้มันก็ได้แต่แค่ เป็นทุกข์อย่างเดียว ไม่มีปัญญาที่จะมากำหนดรู้เท่าทุกข์ตามเป็นจริงนั้นเลย นี่มันอย่างนี้เรียกว่า ใจมันไม่ตั้งอยู่ภายในแล้ว มันส่งไปข้างนอกแล้วมันไม่รู้เท่าทุกข์ ใจก็เลยเป็นทุกข์สารวนหม่นหมองไปกับร่างกายนี้เลย อ่ามันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราควบคุมจิต ให้ตั้งอยู่ภายในนี่เอามันจะเจ็บจะปวดยังไง มันจะร้อนจะหนาวอย่างไร เราก็ควบคุมจิตนี้ให้เพ่งดูทุกข์ อันมันปรากฏอยู่ภายในเนี่ย ให้มันเห็นชัดๆอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้ามันเห็นทุกข์อยู่ภายในนี่อย่างนี้มันจะเกิดนิพพิทา ความเบื่อหน่ายขึ้นมาเลย เห็นลงไปว่าการที่จิตมาอาศัยอยู่กับของไม่เที่ยงเนี่ย มันแสนทุกข์แสนยากแสนลำบากจริงๆนี่เมื่อมันเห็นอย่างนี้มันก็เบื่อแล้ว แต่เราตัวเองแหละควบคุมตัวเองไม่ให้มันหนีทุกข์ เมื่อทุกข์บังเกิดขึ้นแล้ว ต้องสู้ สู้เพื่ออะไรเราเพื่อที่จะให้มันรู้ทุกข์จริงๆแล้วมันจะได้เบื่อมัน อย่างนี้แหละ แต่ถ้าหนีทุกข์บ่อยๆแล้วมันไม่เบื่อ อ่า ถ้าถ้ากำหนดจิตอยู่ภายในนี่ มันรู้แต่เวทนาทุกขเวทนาต่างๆนี้ เอาถ้าได้ส่งใจออกไป คิดโน่นคิดนี่ ไปเพลินกับเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปแล้วก็ลืมทุกข์ไป พักหนึ่งอย่างนี้นะ ถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันไม่เห็นทุกข์เลย มันไม่เห็นทุกข์ทุกข์มันก็ติดตามไป เราจะส่งจิตไปฟากฟ้าแดนดินที่ไหนก็ตามแหละ ทุกข์มันก็ตามรังควานไปอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่าส่งจิตหนีไปแล้วมันจะไม่เป็นทุกข์เลยไม่ใช่ เพราะมันมันมีสายสัมพันธ์กันอยู่ ถึงจะส่งจิตออกไปข้างนอกนู่น แต่มันก็ยังรู้อยู่ภายในนี่นะอ่า ร่างกายนี้แปรปรวนไปยังไงมันก็รู้อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นจึงว่าสู้ เราอดกลั้นทนทานอยู่ภายในนี่ ไม่ยอมส่งจิตออกไปข้างนอก อย่างนี้แหละ กำหนดเพ่งดู ดูไปดูมามันก็เลยจะเห็นไปว่า มันไม่มีเขาไม่มีเราเป็นทุกข์แล้วบัดนี้นะ มันมีตั้งแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม แปรปรวนไปอยู่เท่านั้นเองนะ แล้วมันก็มี วิญญาณนะ เป็นผู้รับรู้ความแปรปรวนของอัตภาพร่างกายทุกส่วนเนี้ย เช่นมันเจ็บตาวิญญาณตามันก็รับรู้ มันเจ็บหู วิญญาณหูก็รับรู้ความเจ็บหูนั้น มันเจ็บจมูกวิญญาณจมูกมันก็รับรู้ มันเจ็บลิ้น เอ้าวิญญาณลิ้นมันก็รู้ มันเจ็บสารพางร่างกาย ใดส่วนหนึ่ง อย่างนี้นะวิญญาณมันก็รับรู้ แล้วมันก็ส่งเข้าไปหาดวงจิตนั้น ให้จิตรับรู้อีกทีหนึ่ง ว่าตนเจ็บร่างกายส่วนนั้นส่วนนี้ หรือว่าตนเจ็บตาเป็นต้นอย่างนี้นะ นั่นแหละ เมื่อเราเพ่งดู วิญญาณนี้เข้าไป มันก็จะเห็นแจ้งว่าวิญญาณนี้ก็สักแต่ว่า วิญญาณนะสักแต่ว่าความรู้ เป็นสภาวะธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเอง ท่านเรียกว่าวิญญาณธาตุ ธาตุแห่งความรู้ นิสัตโตมิใช่สัตว์นิชีโวมิใช่ชีวิต ศูนย์โยเป็นของว่างเปล่า ธาตุมัตตโก สักแต่ว่าเป็นสภาวะธาตุเท่านั้นเอง พระศาสดา ทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัท เพ่งพิจารณาด้วยอำนาจแห่งปัญญา ให้มันเห็นแจ้งในนามในรูปตามเป็นจริงอย่างนี้ ให้มันเห็นลงเป็นสภาวธาตุสภาวธรรม อย่าให้มันเห็นว่ามีเรามีเขาอยู่ในนั้น ถ้ามันเห็นว่ามีเรามีเขาอยู่ในนั้นมันก็ทุกข์อยู่ร่ำไปเลย เจ็บตรงไหนก็ว่าเราเจ็บตรงนั้นปวดตรงไหนก็ว่าเราปวดตรงนี้ มีแต่เรามีแต่เราอยู่อย่างนั้นเลย อ่ามันจะมาให้เป็นทุกข์อย่างไรเล่า นี่แหละ ถ้าหากว่าปัญญามันดำเนิน เพ่งพิจารณาให้เห็นตามสภาพความจริงอย่างว่านี้แล้ว มันก็สอนจิตเลย สอนจิตให้รู้ ว่ามันไม่ใช่เราซะแล้ววันนี้ไม่ใช่ของเราของเขาอะไร เป็นแต่สภาวะธาตุสภาวะธรรมอาศัยกันอยู่ โดยอาศัยเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยก็คือบุญบาปนั่นแหละ บุญบาปที่ตนได้ทำมาแต่ก่อนนั่นแหละ มันมา อุปถัมภ์บำรุงอัตภาพร่างกายนี้ให้เป็นอยู่ไปได้ เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยเหล่านั้นแล้ว รูปกายนี้มันก็แตกดับลงไปนี่ มันก็มีเท่านี้เองเนี่ยมันจะมีอะไรล่ะ แต่ว่าคนเรามันไม่ยอมพิจารณานะ มันไม่ยอมพิจารณาให้มัน รู้แจ้งเหตุปัจจัยของชีวิตดังกล่าวมานี่ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นมันจึงวางไม่ได้ปลงไม่ตกวางไม่ลง มันจะวางลงไป ไว้ตามสภาพของมัน แล้วทำจิตให้เป็นอุเบกขาอยู่อย่างนี้นะ มันทำไม่ได้ มันอุเบกขาได้แต่เวลาที่ ร่างกายนี่เป็นปกติอยู่ เท่านั้นแหละ เพราะว่าร่างกายนี่มันแปรปรวนไป ที่นี่เอาแล้ว อุเบกขาแตกเลยบะเนี่ย เป็นอย่างนั้น ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ท่านไม่เป็นอย่างนั้น เวลาร่างกายนี่เป็นปกติ ความรู้สึกต่อร่างกายนี่มันก็เป็นอุเบกขาอยู่อย่างนั้นแหละ เวลาร่างกายอันนี้มันแปรปรวนหวั่นไหวไป จิตของท่านก็เป็นอุเบกขาอยู่อย่างนั้น ไม่เศร้าโศกเสียใจกับร่างกายอันนี้ นั่นนะไม่เดือดร้อนอะไรกับร่างกายนี้ เพราะว่าได้พิจารณามัน เห็นแจ้งชัดตามเป็นจริงมาแล้วก่อนที่มันจะวิบัติแปรปรวนเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมาพิจารณาเอาแต่เวลามัน วิบัติมันแปรปรวนนี้เท่านั้นเอง เวลาปกติก็พิจารณาอยู่อย่างนั้น ความรู้ความเห็นอันนี้ มันแจ่มแจ้งอยู่ในใจอย่างนั้นเรื่อยไป นี่มันมันจึงเป็นเครื่องประกัน จิตอันนี้ไม่ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนได้ ดังนั้น เราทุกคนนะ ก็มีจิตใจอันนี้เหมือนกันทั้งนั้น แล้วก็ ต่างคนก็มีศรัทธา มีความเชื่อความเลื่อมใส ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ว่า เป็นนิยานิกธรรม นำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากทุกข์ภัยได้จริงๆนี่ เราเชื่อกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่ายังสงสัยอยู่ นี่ ก็ลองถามตัวเองดูก็ได้ อันนี้มันก็นับว่าเป็นเป็นสิ่งที่ควรคิดนะ บางคนยังสงสัยอยู่อ่ะ เอ๊ะสงสัยว่าการปฏิบัติตามพระธรรมไปอย่างนี้มันจะพ้นทุกข์ได้จริงหรือ อย่างนี้บางคนอาจสงสัยอยู่ก็ได้นี่ ดังนั้นต้องย้ำกับตัวเองให้มันแน่นอนน่ะ ว่าตนเองเห็นอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระธรรมคำสอนของพระองค์นี้นะเป็นนิยานิกธรรม นำผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้พ้นจากทุกข์ภัยได้จริงอย่างนี้นะ วันนี้เท่าที่เราปฏิบัติกันมานี่นะ เราพ้นทุกข์ไปได้มากน้อยเพียงใดอ่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคน จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ถ้าหากว่าพิสูจน์ตัวเองไม่ได้การปฏิบัติมานี่มันก็เลยไม่ได้ผลอะไรเลย ไม่ไม่มั่นใจเลย ให้พากันเข้าใจ เมื่อเราลงปฏิบัติมาถึงขนาดนี้แล้ว เราต้องมั่นใจให้ได้สิ การที่มันจะมั่นใจได้ก็เพราะว่า ไอ้ตนน้อมใจลงสู่ธรรมะของจริงได้จริงๆธรรมะของจริงปรากฏในใจของตนจริงๆอย่างนี้เรามันถึงมั่นใจได้ ถ้าน้อมใจลงไปแล้วเห็นแต่ของไม่จริง ทำของจริงไม่เห็นเลย อย่างนี้นะมันก็มั่นใจไม่ได้แล้ว เมื่อไปเห็นแต่เรื่องไม่จริงมันก็จิตใจก็แปรปรวนไปเลยแบบนี้ ถ้าน้อมใจลงไปพิจารณาไปพิจารณามา ในสุดมันรวบ ยอดลงได้ว่า ความจริงของสังขารร่างกายนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเราไม่สงสัยเลยอย่างนี้นะ นี่ เช่นอย่างว่าทุกข์นี่นะเรา เรากำหนดรู้อยู่ รู้เท่าอยู่ทุกข์นี่ รู้ยังไงรู้เท่า รู้ว่าสังขารขันธ์ห้าอันนี้เป็นทุกข์ต่างหากเราไม่ไม่เราไม่ได้เป็นทุกข์ คือเราไม่ได้มีอยู่ในขันธ์ห้านั้น หรือขันธ์ห้าต่างหากหรือว่าสังขารต่างหากมันเป็นทุกข์ นี่ คำว่ารู้เท่าทุกข์นะรู้อย่างนี้แหละ ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว จิตมันก็ไม่เดือดร้อนแต่ว่ามันก็รู้ทุกข์อยู่นั่นนะแต่